เช็คดูแล้วตอนนี้น้ำอุ่นๆและจะได้ทานได้
มาม่าเริ่มทำสุกแล้วเส้นเริ่มสุกแล้ว
ใส่ผงเรียบร้อยใช่ไหม ใส่น้ำมันเจียวหอมเรียบร้อยใช่ไหม
กลิ่นหอมอร่อยชัวร์
กติกาง่ายนิดเดียวทำหก
แพ้
ทำหลุด ล้มแพ้ฟาว
แพ้เปล่า
กินหมดไม่เหลือน้ำสักหยดชนะแน่นอน
ชนะแน่นอน
พร้อม คนกินพร้อมไม่พร้อม อ้าวเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ช่วยเปิดก่อนเปิดฝาตะเกียบให้แกตะเกียบให้ จับถ้วยจับอะไรก็ได้นะจับได้หมดแต่คนกินยืนเฉยๆเท่านั้น คนกินมีหน้าที่ยืนเฉยๆ จะคนจะอะไรได้เลยเป่าเปิดได้
พร้อมแล้ว เตรียมตัว1 2แล้วก็ได้ อย่าให้หกอย่าให้หก
เอามือไขว้หลังเอามือไขว้หลังเอามือไขว้หลัง เอามือไขว้หลังเอามือไขว้หลัง เอามือไขว้หลังเอามือไขว้หลัง โอ้ย เอามือไขว้หลังเอามือไขว้หลัง เอามือไขว้หลังเอามือไขว้หลัง
สีแดงโอ้ยสีแดงสีแดงสีแดงเร็วเร็วเร็ว
โอ้สูสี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  ถ้าหมดแล้วเฮหมดแล้วเฮ โอ้โห โอ้โห สูสีสูสี
สีแดงเสร็จแล้วเสีแดงเสร็จแล้ว เอาเร็วต้องหมดต้องหมดนะต้องหมดต้องหมดเอาเร็ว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  น้ำใกล้หมดแล้วน้ำ
โอ้โห
โอเค เรียบร้อย
โอ้โห
สุดยอด
ปากหน่อย
Happy.